ผมนนท์ จบมหาลัยมาได้2 ปี อยากที่จะเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียง แต่ผม ก็ทำไม่สำเร็จสักที ทำให้ไม่มีรายได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมต้องกลับบ้าน ที่ผมไม่อยากจะกลับมาเป็นปีๆ พี่สวัสดีครับ
อ้าวนนท์ เป็นไงบ้างกินข้าวกินปลามายัง
พอดีไม่ค่อยหิวเลยครับพี่ เออพี่ เออช่วงนี้ผมจะขอกลับมาอยู่กับ พี่แล้วก็พ่อสักพักหนึ่งนะครับ
เออเออได้ได้ลองขึ้นไปดูข้างบนน่ะน่าจะมีที่นอนของเจ้าของเก่าอยู่
อืมโอเคครับพี่เดี๋ยวผมลองขึ้นไปดู
เอ้า ไอ้หนุ่มเอ็งเพิ่งย้ายมาใหม่เหรอ ข้าไม่เคยเห็นหน้าเองเลย
ครับพอดีผมเพิ่งย้ายมาอยู่กับพ่อกับพี่สาวนะครับ
อ๋อ เออข้าจะบอกอะไรเอง บ้านหลังเนี้ยข้าได้ยินชาวบ้านพูดว่า เฮี้ยน ชาวบ้านแถวเนี้ยแทบไม่มีใครเดินผ่านเลย ข้าอยากให้เองระวังด้วย
อืม คงไม่มีปัญหาอะไรมากหรอกครับลุงพอดีผมก็ไม่ค่อยกลัวอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อ งั้นก็ระวังตัวเองด้วยนะ
ครับผม
เออ
ครับลุง
โอเค โอเค
นี่มันงานห่าอะไรของคุณ คุณทำงานห่วยๆของคุณอย่างเงี้ย กลับไปเถอะ
แล้วงานผมมันไม่ดีตรงไหนเหรอครับ
นี่ตอนคุณเขียนนะ คุณได้อ่านบ้างเปล่า ไอฉากฆาตกรรม แค่ฉากงานฆาตกรรมเนี่ย กูยังทำไม่สมจริงเลย เด็กประถมเขายังอ่าน เขายังเดาได้เลยไอเรื่องโง่ๆอย่างเงี้ยของคุณอะ อันนี้ผมถามจริงนะ นี่คุณอยากเป็นนักเขียนจริงๆใช่ปะ คุณลองใส่ใจสักนิดหน่อยได้ปะเวลาตอนคุณเขียนอะ ปะผมว่าเอางานโง่ๆอย่างนี้กลับบ้านไปเถอะ เป็นไม่ได้หรอกนักเขียนอะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอไอ้นักเขียน กูบอกแล้วงานขีดเขียนเขียนเนี่ยมันเลี้ยงตัวเองไม่พอหรอก มึงเลิกล้มไปได้เลย
นี่หรือว่าตัวเรา จะไม่ได้เรื่องอย่างที่พ่อบอกจริงๆ นี่เราหลับแปลงได้เมื่อไหร่วะ สงสัยคงคิดมากไปเองมั้ง
กังวลอะไรอยู่ละสีท่า
เสียงใครอะ
จะเป็นใครไม่สำคัญหรอก แต่ข้ามีสิ่งที่เจ้าอยากได้ ถ้าเจ้าสนใจ
สิ่งที่ผมอยากได้เหรอ คุณรู้ได้ไง ว่าผมอยากได้อะไร
ก็ข้าเห็นเจ้าเขียนอะไรคนเดียวทุกวัน แล้วเวลาออกไปข้างนอก เจ้าก็ซื้อกลับมาแบบหมาหงอยทุกครั้ง แล้วก็บ่นอะไรพึมพำคนเดียวทุกที จะยังไงก็ช่างเถอะ เอาเป็นว่า ข้าช่วยเจ้าได้แล้วกัน
เฮ้ยคุณนนท์ ช่วงนี้ผลงานคุณดีขึ้นนะเนี่ย ผมว่า งานหน้าคุณลองไปเขียนพวกแนว ฆาตกรรมไหม พวกแบบงานผีๆแบบคนอ่านเขาเริ่มเบื่อแล้วอะช่วงนี้ยอดเราก็ขายไม่ได้ด้วยพวกงานผีๆนั้นเดี๋ยวงานหน้าคุณลองไปเอาพวกงานฆาตกรรม มาส่งให้ผมอ่านหน่อยนะ
แนวฆาตกรรมเหรอครับ ผมคิดว่าตัวผมน่าจะทำได้ครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูละกัน
โอเค
อ้าวพี่ ช่วงนี้ผมอาจจะอยู่ข้างบน นานหน่อยนะพี่บกเขาบอกให้ผมเขียนเรื่องฆาตกรรมอ่ะ เขาบอกว่าเรื่องผีมันดูน่าเบื่อไปแล้วอะ
อ้าว พี่เห็นเรื่องผีก็คนติดตามเยอะอยู่นี่
คนคงเบื่อแล้วอะพี่ ผมเองก็อยากลองเขียนอะไรใหม่ๆดู ท้าทายตัวเองบ้าง แล้วก็ ตัวผมเองก็อยาก ส่งผลงานชิ้นนี้เข้าประกวด เพื่อที่ตัวผมเองจะได้มีโอกาสเป็นนักเขียนดีเด่นอย่างคนอื่นเขาบ้าง
พี่เห็นเองมีความสุขก็ดีใจละ พยายามเข้าล่ะ
ผมอยากที่จะเขียนนิยายแนวฆาตกรรมดูบ้าง คุณพอจะช่วยผมได้ไหมครับ บกบอกว่า เรื่องผีๆอ่ะ มันน่าเบื่อไปแล้ว
เฮ้อ ก็จริง ผีเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ ผีสมัยนี้คนไม่กลัวซะแล้ว คนมันน่ากลัวกว่าผีอีกจริงไหมล่ะ เรื่องที่ขอมา แน่ใจนะว่าต้องการมันจริง
อยากได้สิ นี่มันความใฝ่ฝันของผมเลยนะ
ๆแม้จะต้องแลก
แลกกับอะไรล่ะครับ
ของบางอย่างถ้าได้มา เจ้าต้องเสียบางอย่างไป มันจะคุ้มค่าไหม เจ้าต้องเป็นคนเลือกเอง แต่ข้าเองก็บอกไม่ได้ ว่าสิ่งที่เจ้าต้องแลกคืออะไร ว่าไง เจ้าจะเลือกมันไหม
ได้ ฉันยอมได้ทุกอย่างแหละ ขอแค่ฉันได้งานเขียนที่ฉันต้องการก็พอ
เจ้าเลือกแล้วนะ
ครับผม ในรางวัลต่อไปขอเชิญคุณนนท์รับรางวัลนักเขียนดีเด่นประจำปีในผลงานที่มีชื่อว่า เขียนด้วยเลือดครับ ขอเชิญคุณนนท์รับรางวัลนักเขียนดีเด่นประจำปีในผลงานที่มีชื่อเรื่องว่าเขียนด้วยเลือดด้วยครับ คุณนนท์ไม่มาเหรอครับ แล้วไม่ทราบว่ามีความสัมพันธ์อะไรเกี่ยวข้องกับคุณนนท์ครับ
ฉันเป็นพี่สาวของนนท์
โอเคครับ งั้นขอเชิญพี่สาวกล่าวความในใจสักเล็กน้อยครับ
นนท์เองทำสำเร็จแล้วนะ ถึงแม้จะแลกด้วยชีวิตของเองก็ตาม พี่ดีใจกับความสำเร็จของเองนะ เสียดายที่เองไม่ได้มารับรางวัลด้วยตัวเอง
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับทุกคน ในรางวัลต่อไปขอเชิญ